อัปเดตล่าสุดสำหรับสาวก Toyota Land Cruiser fj รหัส ห้าร้อย ดี ได้เปิดเผยภาพจดสิทธิบัตรเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา รุ่นนี้มีข่าวมา สาม ปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ได้ฤกษ์ที่จะผลิต ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับตัวรถว่าจะใช้พื้นฐาน ไอ เอ็ม วี ร่วมกับ Hilux Toyota Fortuner รวมไปถึง Hilux Champ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็ใช้งานอย่างคงทน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอย แล้วก็จับตามอง Land Cruiser fj รุ่นใหม่นี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ ด่วนสุดเลยนะมาอัปเดตให้กับแฟนๆสาวกของ Toyota นะครับสำหรับ Toyota Land Cruiser fj ซึ่งก่อนหน้านี้นะสื่อดังในญี่ปุ่นนะครับได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถรุ่นนี้นะว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนะ แต่ล่าสุดครับเมื่อไม่นานมานี้นะมีการเผยภาพสิทธิบัตรล่าสุดนะครับจากเว็บไซต์ของไทยนะอย่าง Headline Mark นะครับก็ได้นำภาพรถที่จดสิทธิบัตรนะครับสำหรับ Land Cruiser fj รหัส ห้าร้อย ดี ก็เป็นรถปริศนานะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นรุ่นนี้นะสำหรับรถยนต์นะที่มีการเผยภาพสิทธิบัตรดังกล่าวนะครับปรากฏอยู่บนเว็บขององค์กรทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่า ดับเบิลยู พี โอ นะครับซึ่งเอกสารดังกล่าวนะถูกจดทะเบียนตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะเมื่อพิจารณาดีไซน์ของตัวรถนะมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็น Toyota Land Cruiser fj รหัส ห้าร้อย ดี รถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดทรงกล่องแบบ ห้า ประตู พร้อมกับเส้นสายการออกแบบที่เน้นความเรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง โดยในภาพสามารถเห็นรายละเอียดที่น่าสนใจหลายจุดดังนี้ ซุ้มล้อหน้าขนาดใหญ่ เสาซีขนาดหนา ท้ายมีการห้อยในส่วนของล้ออะไหล่ด้านท้าย และกันชนด้านท้าย หุ้มด้วยพลาสติกสีดำ มีความดุแล้วก็มีความดิบในสไตล์ออฟโรดที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็ทนทานของตัววัสดุให้เห็นว่า Toyota มีความตั้งใจที่จะนำจิตวิญญาณของ เอฟ เจ Cruiser รุ่นเดิมกลับมาภายใต้การพัฒนาแล้วก็ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ซึ่งต่างจากตระกูล Land Cruiser แอล ซี สองร้อย หรือว่า แอล ซี สามร้อย ที่ใช้พื้นฐานโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ เอฟ เน้นความหรูหราแล้วก็ความนุ่มนวล ขณะที่ เอฟ เจ รหัส ห้าร้อย ดี จะใช้แพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี ซึ่งใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ Hilux Champ Toyota Hilux แล้วก็ Toyota Fortuner โครงสร้างแชสซีแบบ Ladder Frame เหมือนกับรถกระบะที่มีความแข็งแกร่งทนทานเหมาะกับการขับขี่ในทุกสภาพถนนและก็ทุรกันดารสายลุยสายออฟโรด การเลือกใช้โครงสร้างประเภทนี้หมายความว่า Land Cruiser fj รุ่นนี้จะเป็นรถออฟโรดที่แท้จริงไม่ใช่ เอส ยู วี แบบ Crossover อย่าง Ford Bronco ที่ใช้โครงสร้าง U-in Body ตามรายงานจากญี่ปุ่น ตัวรถจะมีความยาวราว สี่จุดห้า เมตร จัดอยู่ในกลุ่มรถ Compact เอส ยู วี แต่พื้นที่โดยสารที่เหมาะสม พร้อมกับรับรองการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง และสิ่งที่ทุกคนคาดหวังนั่นก็คือขุมพลัง แน่นอนว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ซี ดับเบิลยู ดี เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมีมาให้อย่างแน่นอน ส่วนเครื่องยนต์เบนซินในบางตลาดคาดว่าจะเปิดตัวด้วยเครื่องยนต์นี้ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลนั้นต้องรอดูการพัฒนาอีกทีว่าจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ที่อยู่บน Hilux แล้วก็ Toyota Fortuner หรือไม่ ส่วนตัวเลขของเครื่องยนต์ยังไม่มีการรายงาน และก็จะไม่ทิ้งจิตวิญญาณของ Land Cruiser ในความหรูหราในตัวและก็ความคลาสสิกของ เอฟ เจ สำหรับงานดีไซน์ภายในแน่นอนว่าจะเป็นการผสมผสานภายในของ Hilux Champ Land Cruiser แอล ซี สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ Land Cruiser fj ที่มีความคลาสสิกแล้วก็ความสวยงามที่ลงตัว รวมไปถึงวัสดุจะมีความคงทนและทนต่อการใช้งานสไตล์ออฟโรดอย่างแน่นอน ส่วนงานดีไซน์ภายนอกอย่างที่เห็นในภาพจดสิทธิบัตรแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับรถยนต์รุ่นนี้นะว่าจะทำตลาดที่ไทยแล้วก็ใช้ไทยเป็นฐานผลิต ส่วนการทำตลาดนั้นจะเปิดตัวที่ญี่ปุ่นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เราน่าจะได้เห็นรถคันจริงในงาน Motor Expo ปลายปีนี้อย่างแน่นอนสำหรับ Land Cruiser fj รหัส ห้าร้อย ดี ส่วนที่ไทยนั้นการทำตลาดเร็วสุดน่าจะเป็นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้ ในส่วนของรายละเอียดขุมพลังยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแน่นอนว่าการทำตลาดรุ่นแรกของ Land Cruiser fj รุ่นนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร ส่วนตัวเลขแรงม้าแรงบิดยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูล และเครื่องยนต์ดีเซลแน่นอนว่าหลายคนก็เฝ้ารอคอยกับเครื่องยนต์ดีเซล ราคาน่าจะสูงกว่าเบนซินแน่นอน ส่วนราคานั้นตามที่สื่อต่างประเทศและที่ไทยคาดการไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ล้านต้นๆจนไปจบที่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก ล้านสำหรับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ส่วนวัสดุภายในต่างๆต้องรอลุ้นว่าจะได้เกรดไหนกันแน่ หรือจะเป็นเกรดเดียวกันกับ Hilux Champ ที่เป็นวัสดุแบบพลาสติกแล้วก็มีความคงทน และรายละเอียดอื่นๆ จะรีบมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมหากมีข้อมูลเพิ่มเติม แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับรถยนต์รุ่นนี้ Land Cruiser fj รหัส ห้าร้อย ดี ใช้ไทยเป็นฐานผลิตพื้นฐาน ไอ เอ็ม วี คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าราคาออปชั่นแล้วก็ดีไซน์จะโดนใจไหมแฟนๆสาวก Toyota ครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ